เฟอร์หรือไงอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์มากันหลาน
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์คืออะไร
ฮาร์เบอร์แลนด์คือสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เน่ปะงั้นเราไปเล่นกันเลย
เราจะเล่นอะไรก่อน
ไปเลยเดี๋ยววางน้ำแป๊บนึงเฮ้ยผมก็เพิ่งเคยมาโอ้ ไปครับ
เขาคนละ
เข้าไหนครับเปลี่ยน เอ้ไปแล้ว โอ้เล่นไหนอ่ะ
เรียนเชิญน้องบอสณัฐพัฒน์กรุณามาพบ
ไปเลยอันไหนดี
ในเวลานี้ด้วยค่ะ
เฮ้ยเล่นนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยรอที่เกิด
เอาดิ
มาพบผู้ปกครองที่เคาน์เตอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปกันอย่างต่อเนื่องครับ เรามันจะไปไหนต่อ โอ้ย อันไหนอ่ะโอ้ย เข้าไปได้โอ้ย ผมอยู่นี่ อ๋อยิงเหรอ มันยิงยังไงอ่ะเล่นไงอ่ะ ไอ้ที่ยิงด้วยเหรอ
อันนี้ครับกดตรงนี้
อ่ะ เอากดตรงนี้เหรอ อ่ะกดแล้วนะ แล้วยิงเด็ก โอ้ย โอ้ยน้องมาแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้มางี้ดิมางี้มางี้เป็นมางี้ดิมางี้แล้วเมื่อกี้มายิงเด็กมานะฮะ ไป
ไปต่อกัน
โอ้โห โอ้โหอันนี้แบบยากมากเลยอ่ะ
ยากมากเลย
โอ้โห โหกลัวว่ะ โอ้ย เออ รอด้วยรอด้วย โอ้ยเจ็บตีน ไป อันนี้อันเร็วดิมาเร็วมาเร็วนี่นี่ fast fast ระดับเราต้อง fast แล้วไปนี่นี่ปินนั่งงี้ปินนั่งงี้นี่ เรายกขาขึ้นนะไปพร้อมกัน โอ้ย เอา ไปเลยไป ไปขึ้นโน้นขึ้นโน้นโอ้ย ฮาร์เบอร์แลนด์ โอ้
เอาขาเหยียบตรงปุ่มไว้
อันนี้เราต้องต่อแถวขึ้นนะฮะ นี่ต้องเดินขึ้นนะครับอันนี้เราต้องเดินขึ้นเฮ้ยรอด้วย ไป ไปลากขึ้นไป <laughs> มันก็หลอกเด็กดีเหมือนกันนะฮะ เดินขึ้นไปไอ้หนู ไปไป ไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป มีกันหมดแล้วครับหมดแล้ว ไม่รู้จะเล่นหมดหรือเปล่า แต่เดินตามเด็กโคตรเหนื่อย
สาวขึ้นมาทำไม
อ้าว นี่ดูน้องคนนี้ไป
ลงไปแล้วข้างล่าง
<laughs> ผมเดินลงไปได้ใช่ไหมพี่ เอาเดินไม่ได้ครับ เดี๋ยวไป ว้า <laughs> เฮ้ย แหมไม่รอกันเลย อ่ะ เอา เป็นเนี่ยต่อแถวนี้
ไม่งั้นเชือกจะร่วงลงมารู้ไหมอันตราย
โอเค
รู้ไหม
จะไปแล้วครับ เอาเท้าเหยียบปุ่มเท้าเหยียบปุ่มค่อยๆไปไม่ต้องรีบค่อยๆไป ค่อยๆไป นั่นแหละดีมาก หลานกูเป็นผู้ชายด้วยว่ะ
ฮาร์เบอร์แลนด์สวัสดีค่ะ สวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์ยินดีต้อนรับ น้องๆและผู้ปกครองทุกท่าน เพื่อความสนุก
โอเคยัง
และความปลอดภัยในการเล่น
นั่ง
ควรสวมถุงเท้ากันลื่นที่มีปุ่มกันลื่นหนาๆและไม่วิ่งเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ทำไป
ลูกค้าสามารถ
เป็นเสียวว่ะเสียวว่ะ
เสียวมากเลยอ่ะ
เสียว เสียวมากเลย
จะแบบมันเสียวแบบ
ค่าใช้จ่าย
นะ
เดี๋ยวแบบตกลงมาเลยอ่ะ
นี่ไอ้อันนี้อะไรอะปิดอันนี้ดีกว่าดิอันนี้ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
ทางสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์ขอความร่วมมือ จากน้องๆและผู้ปกครองทุกท่าน
อ๋อขึ้นงี้เหรอ โอ้โห เดินขึ้นไป
ไม่นำอาหารเครื่องดื่มหรือขนมขบเคี้ยวทุกชนิดเข้าไปในบริเวณสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ
โอ้เจ็บเท้าอ่ะเนาะ ต้องเหยียบตรงตุ่มลูก โอ้ยเจ็บเท้า โอ้
Dear our children and parents,
ยไม่ไหวแล้วเจ็บเท้าโอ้ย
welcome to Harborland.
โอ้มันเพลินดีนะโอ้ย
เดิมปะเนี่ย
ฮะ
Please only
ไม่ใช่หนูอันนี้ดิอันนี้ เนี่ย เรามันขั้นเทพแล้วไปได้แล้วไปขึ้นไป
อ้ามไปก่อนเลย
หนูไปก่อนเลย เฮ้ยเราไปพร้อมกันดีกว่า
เอ้ยอ้าม
เราไปพร้อมกันโอ้แม่งโคตรเสียวเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราต้องตั้งกล้องเซ็ตกล้องก่อน
โอ้โคตรเสียวเลยทุกคน เฮ้ยอะ
ไม่เพิ่งอาร์มต้องลงไปเพื่อให้ถ่ายปิ่นด้วยปิ่นกอดอกไว้
ไม่กอดไม่ต้องกอดก็ได้
เอายังสอง แม่งโคตรเสียวเลยกล้องหล่นเลยโอ้โห แขนไหมเลย อ้าวเฮ้ยหลานกูไปไหนแล้ววะอ้าวไปไหน อ้าวไป โอ้เหนื่อย ตอนนี้ผมใช้แรงงานเด็กฮะ ปั่นไปเอา
เขาถึงเวลาอ้ำแล้วค่ะ
ปั่นไปเร็วเอาจะปั่นเร็ว
ไม่โดน
อ้ามถ่ายวิดีโออยู่เอ๊หลานผมเก่งมากเนี่ย เป็นไงครับเน่ อะไรเอาเด้เอาเด้เอาเด้ เน่เอาบอกก็รอยอาจารย์ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเลิกเลิกเสียวเสียว โอเค อ่ะ
หรือว่าเอาคันใหม่เห็นไหม
เอาเด ตอนนี้มาอีกอันนึงแล้วครับเด้ เล่นอันไหนดี
แต่หนูลงไปก่อนเยอะกัน
ฮะ เอา เอาโอ้โหแม่โคตรเสียวเลย
ก็นึงนะ
เอาไปไหนอ่ะ
โหแม่กันมากเลย
ไปเอาแล้วไป ผมก็จะไปบ้างนะฮะ โอ้ โคตรเสียวเลยเวียนหัวเลย
นี่มัน
ไหนไหนต่อ หมดแรงแล้ว เดินไป
ไป
เดินไป เราไม่ขึ้นกันเราเดินด้านข้างเอา
ทางโน้นไปเล่นตรงนู้นต่อ
นี่ไงเราไปเล่นนี้ นี่ไงเนี่ยจะถึงแล้ว นี่ไปอย่างงี้อันนี้ไม่เจ็บหนู เชือกมันใหญ่ มาเป็นมาแล้ว
รอด้วย
มาเล่นนี้ก่อนว่าเล่นเด้งดึงก่อนเปล่า นี่ไง อย่างงี้อย่างงี้เด้งดึงเด้งดึง อ่ะ
โอ้ทุกคน
<laughs> เน่เน่ นี่ นี่นี่ นั่งดิลองนั่งดิโดดแล้วนั่งอ่ะ ขาไม่ดีอยู่เนี่ย โอ้โห โอเคพักเหนื่อยก่อนเปล่าพักเหนื่อยก่อนเปล่าโอเคโอเค พักเหนื่อยก่อนเปล่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยพักเหนื่อยก่อนเปล่า นะ นั่งพักก่อนนั่งพักเหนื่อยก่อน โอเค
อัน
นั่งพักเหนื่อยก่อน
นี้เลยได้ป่ะ
อันนี้อะไร โอ้โห โคตรเสียวเลย เป็นดามลงก่อนนะเฮ้ยไม่รอกันเลย โอ้โห ต้องนั่งหลังตรงเหรอครับ โอ้โหผมไปแล้วฮะครับ โอ้โหเสียวเลยพี่ ให้รอด้วย ว้า แต่โคตรเสียวเลยโอ้ ไปข้างบนไปบ้างไป โอ้โหเชือกเชือก
เอาไปเอาไป เอาไปเราหมด
เออ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ไปดีกว่าฮะ
มันจะขึ้นอันนี้ดีกว่า
นี่คืออะไรอ่ะ
มาไม่ขึ้นฝั่งรถดิ
โอ้อันนี้คือลมเว้ยเป็น ไปขึ้นไป
เพราะว่าใครรู้ไหมเพื่อนไม่ได้ละทำ
อะไรเออโดนไว้
ฟันลงไปแรกล้มเลย
เอาละ พร้อมยัง เด้ โอเค ไป โอ้ย นี่โซนเด็กครับ โอ้โหเขาวงกตนี่ว่าเป็น อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
อ้าวอยู่นี่ โอ้ย ไปดูดิป่ะ ไอ้ นี่โซนเด็กสามารถไปทะลุอนนท์ โอ้ย แม่งไปโคตรเร็วเลย ไม่ปีนเมนี้ด้วยนะนี่ ไปเปล่า ขึ้นมา ตามลากมาให้ นั่ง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  <laughs> เอาลงพอแล้ว เอาไป โอ้ คนเหนื่อยเลย อ่ะ เล่นสไลเดอร์เหรอ เอาดิสไลเดอร์
เอาเยอะอ่ะรอบนี้อ้ามลงไปก่อน
ได้ เดี๋ยวลงก่อนนะครับ
อ้ามเอากล้องมาที่หนู
ฮะ เอากล้องที่หนูอ่ะหนูถือได้เปล่า
ถือไง
ก็ถืออย่างเงี้ยเราไอ้เนี่ยหล่นจับกดมันไว้ โอเคเอาไปนะ
ไปเลย
ไปนะ
ไปเลย
เดี๋ยวเว้ย เอาเลย
โคตรเสียวอ่ะทุกคน
อะไร
อ่ะไป
หลานผมบอกโคตรเสียวเลยทุกคน เอาหมดแรง ตอนนี้แรงเริ่มหมด อนุเสียวป่ะอนุน่ะ โอ้ยนี่ ผมชอบอันนี้ที่สุด เขาไปไหนหมดแล้ว คนไปไหนหมดแล้ว
สวัสดี
อ้าว ไม่มีคนเลย
อะไรวะ
อ๋อเขาเอาลูกใส่นี่ไงเอาลูกใส่ แล้วกดดันขึ้นไป เอาขึ้นไปแล้ว เอาลูกใส่เข้าไปเร็วเวนลูกมันไหลไปที่ท่อแล้ว หนูใส่แรงๆว้าว นี่ เฮ้ยลูกบอลลอยได้ เอ้ <laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วไม่ออก <laughs> ไม่ออก ไป โอ้เฉียดหัวเลยฮะ โอ้ย บินมาแล้วบินมาแล้ว มายืนแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหรอจังหวะมันหยุดตั้งนานครับ ต่ออ้าวไปไหนต่อ
ตามมาข้างใน
โอเค มาแล้ว โอ้นี่เวียนหัวอีกแล้วดิ
แต่หนูถือกล้องเอง
อ่ะหนูถือกล้องแล้วกัน
แน่นะ
แล้วหนูก็ไหลลงไปเลย
อาม
อ้ามลงอีกทางหนึ่ง
ไป
โอเค
โอ้ก็ ทุกคนเสียวมาก ทุกคนเขาเสียวเลยอ่ะโอ้โหโอ้โห เสียวมาก โอ้ยทุกคนฉันคือแบบ ไม่ไหวแล้วอะ เอาทุกคนมีคนหายไปทุกคน จะลื่น เอ้ย
เอ้า รอน้องนิดนึง
ตลกอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปพักหาอะไรกินก่อนนะฮะมา
เฮ้ยทุกคนเรายังเล่นไม่พอ
เล่นก่อนดิเล่นต่ออยากเล่นอะไร ผมไม่ไหวแล้ว ฮาร์เบอร์แลนด์สนุกจริงครับสนุกสนุกมาก แม่งสวรรค์ของเด็กๆเลย โอเคไหม
ไม่โอเค
<laughs> ไม่โอเค โอ้ มีกระดานเลื่อนด้วยครับ หนูมา ฮะ โอ้มียืนลงมาด้วย เอ๊ ไป เน่ โอ้โห เป็นอันไหน โอเค นี่ไปยืนสุดยอด เอาหนูมา มาเลย เน่ ไป โอ้โห ไปรอบสองยืนเลยลูกยืนเลย เฮ้ย ไปด้วยไปดีวางแล้วไป ไปครับอันนี้หน้ามันอ๋อ
โอ้โหทุกคนดูอ่ะ
ดูผมนะครับดูผมนะครับดูจอด้วยมองเห็นหน้ามา
เห็น
เอ๊
แบตจะหมดแล้วนะ
ไป
อ้าว โอ้ทุกคน
มาเจ๊
ทุกคน ไม่อ่านแล้ว
ไป
เล่นกันต่อไม่อ่านแล้ว
โอเค ผมจะนอนลงแล้วนะครับนี่คนเสียวอ่ะ มันเป็นวิธีการ เล่นแบบแผงๆนะฮะ อย่าเล่นตามผม ไปเรื่อยๆ รอด้วยได้ป่ะไปพร้อมกัน ไปถ่ายดิถ่าย
ไปเยอะ โอ้ย
โอเค
ไม่ไหว
ถ่ายได้ถ่ายไปปะล่ะ
เฮ้ยอาร์มเรื่องนี้ดีกว่า
นี่ไงนั่งเนี่ย
เนี่ยหนูถนัดกว่า
มาดิเดี๋ยวเขียนให้ไป
ไม่ฮะไม่ต้องเขียนหนูทำหนูเล่นเป็นนะ
<laughs> หลากหลายเลยครับครบเครื่องเล่นเลย โห เหนื่อยมาก เหนื่อยเปล่า
สวัสดีค่ะขณะนี้เหลือเวลา15 นาที
อีก15 นาที
ทางสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์จะปิดทำการ
15 นาทีเขาปิดแล้วเขาปิด2 ทุ่มนะฮะ
ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่พาน้องๆมาร่วมสนุกกับเรา
เดี๋ยวผมจะลองเล่นนี่นะครับสไลด์ห่วงยาง
โอกาสหน้ากลับมาเล่นอีกนะคะ
มันต้องนั่งไงพี่
นั่งลงไปในเบาะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนั่งอย่างครับอ๋อขาพาดไปข้างหน้านะครับ
แล้วก็ขาพาดไปข้างหน้าครับผม ก็จับเชือกของฝั่งไว้นะครับผม
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
ได้ครับพร้อมยังครับผม
ครับผม
ไปนะครับ
<laughs> ว้าว โอ้ย
ขณะนี้
แม่งเร็วเหมือนกันเนี่ย โอ้ย
สนุกฮาร์เบอร์แลนด์จะปิดทำการ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่พาน้องๆมาร่วมสนุกกับเรา โอกาสหน้ากลับมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ Attention please. In 15 minutes, HarborLand will be closed. We will
มีหลายโซนมากเลยนะครับ เป็นไงหนู หมดแรงยังเน่ ไป เออ เอ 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 ให้เข้าโกลเองได้ไงอ่ะ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้ เฮ้ย เจอเด็กโกงฮะเจอเด็กโกง